บ้านเลขที่ 49 เสียงเพลงจากความเงียบ บ้านเลขที่ 49 ตั้งอยู่สุดซอย เปลี่ยวเป็นตึกเก่าสองชั้นสไตล์โคโลเนียลที่ทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม มันถูกทิ้งร้างมานานกว่า 40 ปี หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมปริศนาที่ไม่มีใครคลี่คลายได้สำเร็จ ชาวบ้านเล่ากันว่าในคืนเดือนดับ ชาวบ้านเล่ากันว่าในคืนเดือนดับ จะมีเสียงเพลงเปียโนเก่าๆ ลอยออกมาจากหน้าต่างบานเกล็ดที่แตกหักของชั้นสอง ปกรณ์และเพื่อนสนิทอีกสองคนคือ เอกกับเจ เป็นกลุ่มนักล่าท้าผีสมัครเล่น ที่มักจะหาสถานที่หลอนๆ เพื่อถ่ายคลิป ปกรณ์เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี เขาเชื่อว่าทุกอย่างมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ คืนนี้พวกเขามาถึงบ้านเลขที่ 49 พร้อมอุปกรณ์ครบมือ กล้องอินฟราเรด เครื่องบันทึกเสียง และโดรนขนาดเล็ก ประตูรั้วเหล็กเก่าสนิมเขรอะถูกเปิดออกด้วยเสียงเอี๊ยดอ๊าดบาดแก้วหู กลิ่นอับชื้นของไม้ผุพัง และเชื้อราตีเข้าจมูกทันที ทุกอย่างในบ้านปกคลุมด้วยฝุ่นหนาเป็นนิ้วและใยแมงมุม พวกเขาเดินสำรวจชั้นล่าง ห้องรับแขกมีเฟอร์นิเจอร์ที่บิดเบี้ยวจากความชื้น ห้องครัวมีเศษจานแตกกระจัดความชื้น ห้องครัวมีเศษจานแตกกระจัดกระจาย เมื่อขึ้นไปชั้นสองบรรยากาศก็หนักอึ้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อากาศเย็นยะเยือกจนขนลุก ทั้งที่ข้างนอกอากาศร้อนจัด พวกเขามาหยุดที่หน้าห้องนอนใหญ่ที่มีตำนานเล่าขานว่าเป็นจุดเกิดเหตุร้ายแรง บานประตูไม้เก่าถูกล็อกจากด้านใน พวกเขาต้องใช้กำลังง้างมันออก ทันใดนั้น เสียงเพลงเปียโนก็ดังขึ้น มันเป็นทำนองเศร้าสร้อยช้าๆ เนิบนาบราวกับกำลังขับกล่อมความเศร้าชั่วนิรันดร์ มันดังมาจากในห้องที่พวกเขาเพิ่งเปิดออก ปกรณ์ที่มั่นใจมาตลอดว่าต้องเป็นเสียงลม หรืออะไรที่อธิบายได้ถึงกับยืนแข็งทื่อ เอกกับเจหน้าถอดสี พวกเขาจ้องมองไปยังกลางห้องที่มีเปียโนไม้สีเข้มตั้งอยู่ มันถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวผืนใหญ่ แต่กลับมีเสียงดนตรีดังออกมาจากใต้ผ้านั้น ปกรณ์กลืนน้ำลายเขาก้าวเข้าไปช้าๆ มือสั่นๆ เอื้อมไปดึงผ้าคลุมมอก แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ปกรณ์ถึงกับกรีดร้องออกมา ไม่ใช่ผี หรือมือปริศนาที่กำลังกดแป้น เปียโนตัวนั้นไม่มีแป้นพิมพ์ มันเป็นเพียงโครงไม้ผุพัง ไร้สาย และไร้แป้นพิมพ์ เสียงเปียโนยังคงเล่นต่อไป ราวกับเยาะเย้ยความกล้าของพวกเขา ทันใดนั้น เครื่องบันทึกเสียงของเจที่วางอยู่บนพื้นก็ดังขึ้น มันไม่ได้บันทึกเสียงเปียโน แต่เป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่เป็นภาษา เหมือนกำลังเรียกชื่อพวกเขา ปะกออไรน พวกเขาไม่รอช้าวิ่งลงจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งกล้องและอุปกรณ์ไว้เบื้องหลัง เมื่อออกมาถึงถนนปกรณ์หันกลับไปมองบ้านเลขที่ 49 ที่หน้าต่างชั้นสองในห้องนอนใหญ่ เงาร่างหญิงสาว ผมยาวประบ่าในชุดราตรีสีขาวซีดกำลังยืนจ้องมองลงมา เธอไม่ได้ทำอะไร เพียงแต่ยืนนิ่งๆ แต่ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทไร้แวว และที่สำคัญ มือข้างหนึ่งของเธอกำลังยกขึ้นในท่ากดแป้นเปียโน หลังจากคืนนั้น ปกรณ์เลิกพูดถึงการล่าท้าผีไปตลอดกาล เขายังคงหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้กับเสียงเพลงเปียโนที่ดังออกมาจากสิ่งที่ไม่มีแป้น แต่ทุกครั้งที่เขาเงียบเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เรียกชื่อเขาก็จะดังขึ้นในความคิด